วันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดิน หก ไร่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นที่นาล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านปลูกบ้านสวนใกล้เคียงกันนะคะ ตอนนี้นะคะที่แหม่มถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยค่ะ เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้นะคะไม่มีบ่อน้ำนะคะ ก็เป็นที่นาล้วนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะคะ ไม่เกิน สอง กิโลเมตรนะคะ ถนนทางเข้านะคะคุณผู้ชมกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีทั้งคอนกรีตเข้ามาช่วงหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยถนนหิน อ่า หิน ถนนดินก่อนนะคะ แล้วก็จะมีถนนหินคลุกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถนนทางเข้าออกของแปลงที่ดินแปลงนี้ก็คือว่ากว้างขวางแล้วแบบสะดวกสบายมาก มีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคันนานะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นคันนากั้นระหว่างแปลงของเพื่อนบ้านก็คือแปลงนี้ของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ของ อ่า แปลงที่เราขายก็คือจะเป็นที่สี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ของ อ่า ช่วงยามค่ำกันนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นที่นาล้วนๆเลย แต่แปลงเนี้ยไม่ใช่แปลงที่เราขายนะคะ เป็นของเพื่อนบ้าน เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมแปลงที่ดินนะคะ ที่เราขายนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านโน้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มกำลังจะเดินออกไปจากแปลงที่ดินแล้วนะคะ อ่า แต่เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนของเราที่ขายเนี่ยจะอยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ถ้าเรามาจากถนนใหญ่เนี่ย ถนนสาธารณประโยชน์จะอยู่ด้านขวามือแล้วก็ที่ดินซ้ายมือ เนี่ยค่ะ จะมีต้นสะเดา จะมีต้นสะเดาแล้วก็จะมีต้นไผ่ เนี่ยเขามีรั้วลวดหนามอันนี้ของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่แปลงของเราที่ขาย นี่ก็คือจะอยู่รอบๆใกล้ๆกัน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นต้นมันสำปะหลัง เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแปลงที่เราขายอยู่ อ่า มุมนี้ก็คือว่า เป็นต้นไผ่แล้วก็ต้นสะเดา ส่วนแปลงที่ขายก็จะเป็นที่นาล้วนๆ บิ่งใหญ่เลย เนี่ยนะคะ จะเป็นที่นาบิ่งใหญ่ เนี่ยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว บรรยากาศดีมากๆนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ทำเลดีที่สวยขายราคาถูกมากๆ ตอนนี้แหม่มกำลังจะ ออกไป อ่า ถนนสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ คุณผู้ชม ทางเข้าที่เรามาจากถนนสุรนารายณ์แล้วแหม่มจอดรถไว้ตรงนี้ ถนนตรงนี้ก็คือกว้างขวางมากๆนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจที่ดินสวยๆแบบนี้ ต้องการที่ดินทำการเกษตรปลูกบ้านสวนยามเกษียณ และต้องการราคาที่ถูกนะคะ ขออนุญาตแนะนำแปลงนี้เลย เพราะว่าแปลงนี้ราคาถูกนะคะ โฉนดครุฑแดง รูปแปลงสวยนะคะ มีเพื่อนบ้านที่ปลูกบ้านสวนอยู่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแปลงนี้น้ำไฟยังไม่เข้าถึงนะคะ แต่สมัยนี้เราก็สามารถที่จะติดโซลาร์เซลล์ได้นะคะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะจะเป็นแปลงบิ้งนาใหญ่ๆเนี่ยเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ จะเป็นของคนอื่นนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบ้านสวนแบบนี้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็อาจจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ อาจจะเริ่มมืด แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้สามารถที่จะมาดูด้วยตัวเองได้ หรือว่าจะนัดหมายก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่นัทเขาก็กำลังเก็บภาพนะคะ หลายๆมุมของแปลงที่ดินที่เราขายอยู่ แล้วก็แปลงนี้เขาเพิ่งรังวัดไปด้วยนะคะ ขอบเขตจะชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้ขอบเขตจะชัดเจนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อุ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้ว นี่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตเก็บบรรยากาศของแปลงที่ดินก่อนนะคะ สนใจเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆแบบนี้ โทรหาแหม่มที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ